ก็ไปวิ่งจบมาราธอนมาแล้วเป็นไงฮะเป็นไงฮะพ่อค้าขายซาลาเปาที่วิ่งได้นิดหน่อย
โหนี่ยูนิฟอร์มใหม่บริษัทเหรอพี่
เปล่า ดูก่อน
นี่
เป็นไง นี่ไม่ใช่ยูนิฟอร์มใหม่บริษัทนะครับเสื้อนี้ไม่ได้มากันง่ายๆนะฮะต้องไปจบ42กิโลมาก่อนนะครับให้ดูว่าพี่ไปไหนมา
ไปไหนมานะ
ไปวิ่งมาราธอน ปกติไปแจกแต่คนวิ่งแหมเห็นแล้ววันหนึงอยากจะมาวิ่งบ้างก็เลยไปลองไปสมัครวิ่งดูแต่ว่าครั้งนี้อยากจะไปลองที่สนามบางแสนดูก็ไปวิ่งจบมาราธอนมาแล้วเป็นไงฮะเป็นไงฮะพ่อค้าขายซาลาเปาที่วิ่งได้นิดหน่อยครับ4นะฮะนี่ไม่อยากจะคุยขอคุยซะหน่อยนะครับ3ชั่วโมง54นะฮะดาราก็ไปวิ่งนะพี่เดี่ยวสุริยนต์ก็ไปนะแต่พี่เดี่ยวก็จบช้ากว่าผมนะนี่
ขิงซะหน่อยขิงซะหน่อย
ขิงนิดนึงขิงนิดนึงนะฮะพ่อค้าขายซาลาเปาที่พี่ออกงานวิ่งวันนี้ไปวิ่งซะเองแล้วยังไงฝากไว้ด้วยนะครับติดต่อมาได้นะครับนะฮะพ่อค้าขายซาลาเปาที่วิ่งได้นิดหน่อยยินดีรับงานนะครับนะฮะ